ใบมีดตัดหญ้าหมุนตามเวลาสตาร์ท หรือใบมีดตัดหญ้าหมุนตลอดเวลาแบบนี้ ให้ทำการหมุนน็อตสี่ตัว ที่บริเวณกกเพลาเครื่องตัดหญ้าออก เมื่อหมุนน็อตออกแล้ว สามารถดึงก้านเครื่องตัดหญ้าออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ นี่นะครับสาเหตุก็คือสปริงคลัตช์เครื่องตัดหญ้าหลุด สปริงตัวเก่า ใช้งานมานานเกิดความล้าและอ้าออกแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่เข้าไป โดยใส่เข้าไปขาหนึ่งก่อน จากนั้นใช้ลวดหรือสลิง ดึงอีกขาหนึ่งขึ้น กดเข้าไปที่คลัตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ กดเข้าไปให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว ถอดลวดหรือสลิงที่เราใช้ดึงออก จากนั้นนำก้านเครื่องตัดหญ้ามาประกอบเข้าได้เลยนะครับ โดยหมุนน็อตทั้งสี่ตัวที่บริเวณกกเพลาเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาใบมีดตัดหญ้าหมุนตลอดเวลา หรือวิธีเปลี่ยนสปริงคลัตช์เครื่องตัดหญ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ